<laughs> ผมว่าน่าจะเน่ามาหลายวันแล้วนะครับ คือกลิ่นมันแรงมากอะ มา อึ๊บ กลิ่น ดีมาก โอ้โห โกโก้ไอโอเนี่ย โอเอ้ย ตื่นลูกตื่น ปื๊ดทุกคน กลิ่นฉุนเลยนะครับผมขมคอเลยทีเดียวเนี่ย หอมฉุย โอ้ ตื่นไหมเนี่ยลูกฮะมึงทำอะไรลงไปเนี่ยขี้ตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่าลูกเมื่อวานก็รู้สึกว่าทำความสะอาดไปให้แล้วนะรอบนึงเอาตื่นตื่นลูกพี่ตื่น ตื่นอุ้ยลืมตาแล้วลืมตาแล้วนี่อุ้ยสายตาพิฆาตกูจะนอนนะนุช <laughs> มึงต้องทำความสะอาดมาท่านผู้ชมขออนุญาตทำความสะอาดกล่องเลี้ยงให้น้องโอก่อนเลยนะครับผม เมื่อทำความสะอาดกล่องเสร็จแล้วต้องทำความสะอาดไอโอมันด้วย <laughs> สายตาพิฆาตมันนี่อุ้ยน้ำชงโกโก้ <laughs> มึงมีความสุขเหรอโอมึงขี้เสร็จแล้วมึงก็ลงไปเล่นน้ำขี้มึงเนี่ยฮะเล่นจนแห้งคาตัวเลยโอ้โหติดอยู่ตามหน้ามันเลยทุกคนดูดิมาต่อไปนะครับเราจะทำความสะอาดถ้วยให้ยื่นโอหน่อยโอลงมาก่อนโอเอ้ยเอ้ยโอ้โหโอ้โห ค่อยๆลงนะลูก โอ้ยลำบากจริงๆเลยมาล้างขี้กบอุ้ยหอมฉุยเลย เอาจะเดินไปไหนนะ <laughs> โอ้เดินได้แค่นั้นยังจะเดินอีกเดินไปไหนไม่ได้หนักพุงใช่ไหมโอ <laughs> เดี๋ยวเราไปเล่นกับยื่นโอหน่อยดีกว่านี่อุ้ยขี้ยังออกไม่หมดเลยเนี่ยมันติดตามคราบเนี่ยเห็นไหม โอ้ตามตัวนี่โอมานี่มานี่มานี่มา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 เห็นไหมทุกคนดูดิโอ้ยขี้เต็มหน้าเต็มตาเลย <laughs> เอาออกหน่อยไหมลูกพี่ เฮ้ยเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปถ่ายคลิปคู่กันหน่อยดีกว่าโอ้มามามานี่นะครับผมก็จะจับเจ้ายื่นโอเนี่ยมาถ่ายคลิปถ่ายรูปคู่กันสักหน่อยแต่ว่ามันนี่เยี่ยวตลอดเลยเพื่อนๆดูดิโอ้โหจะถ่ายคลิปถ่ายรูปดีๆกับคนอื่นเขาหน่อยก็ไม่ได้มันต้องเยี่ยวตลอดเลย <laughs> โอ้ย อันหน่อยก็ไม่ได้นะโอเนาะนี่แต่มึงตัวใหญ่มากเลยอ่ะดูหน้าตามึงดิน่ากลัวนะโอ <laughs> มาโอมาลงมาเดี๋ยวเราจะทำความสะอาดให้โอหน่อยนะครับเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเรายังเห็นอยู่นะว่ามีอึแล้วก็คราบของโอนะครับยังติดอยู่เห็นไหม ตามหน้าตามตาเนี่ยยังติดอยู่เลยโอนี่สกปรกนะนายสกปรกมากเลยอ่ะไปเล่นน้ำขี้ตัวเอง โอ้ยดูคราบมันนี่เอาเกาทองให้หน่อยแล้วเยี่ยวเลย <laughs> อุ้ย ยังไม่สุดแล้วเมื่อกี้เยี่ยวเต็มหน้ากูเลยโอ้ <laughs> นี่โอ้เต่าขี่เต่าไหมโอ้ขี่เต่าไหมก่อนจะไปขี่เต่ามึงอาบน้ำให้สะอาดก่อนไหม เดี๋ยวขัดตัวให้โอต่อนี่ตรงนี้ก็ยังมีอยู่นะครับทำความสะอาดเสร็จค่อยไปขี่เต่าเนาะโอเนาะอุ้ยเอาจะไปไหนเนี่ยอุ้ยทนไม่ไหวแล้วอย่าไปขี่ละเหรอ มึงเนี่ยใจร้อนจริงๆเลย <laughs> กูสะออนพุงมึงจริงๆอยากบีบให้แตกมากเลยเนี่ยจะระเบิดใส่หน้ากูไหมวะ นี่ความฝันโอเป็นจริงแล้วนะครับผมได้ขี่เต่าแล้ว <laughs> เต่ามันจะเดินไปเรื่อยนะโอนะมึงจะอยู่ได้นานแค่ไหนเนี่ย <laughs> อุ้ยเนี่ยนะครับผมเท่มากเลยนะทุกคนดูดิโอ้โหจะออกไปทำยุทธหัตถีโอ้ยื่นโอสายตาพิฆาตนะครับผมราชากบราชายื่นโอพุ่นแล้วเจ้าหลังจากลงมาจากขี่เต่าแล้วนะครับเราก็ต้องแต่งเท่ให้ยื่นโอสักหน่อยนี่เป็นเงาะป่าเลยมีดอกไม้ทักหูเป็นเงาะป่าเลยเราเนี่ยอุ้ยแต่มันหล่อมากเลยนะยื่นโอเนี่ย <laughs> โคตรเท่เลยก็พายื่นโอยืดเส้นยืดอุ้ยอุ้ยโอแป๊บนึงอุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นอุ้ยอุ้ยจะไปไหนเนี่ยอุ้ยพายื่นโอยืดเส้นยืดสายได้พอประมาณแล้วนะครับทีนี้เราจะเอายื่นโอไปเก็บนะโอนี่เป็นไงสบายไหมได้ยืดเส้นยืดสายสักหน่อยนะครับผมจะได้ออกกำลังกายร่างกายจะได้แข็งแรงปึ๊บนี่ทำความสะอาดเพิ่มให้สักหน่อยนะครับผมแล้วก็จะเติมน้ำลงไปจากนั้นก็จะได้เอายื่นโอไปเก็บแล้วก็จะได้เอาเจ้าตัวปัญหาตัวต่อไปมาต่อนะครับผมตัวนั้นก็ได้กลิ่นทะแม่งทะแม่งเหมือนกัน <laughs> โอเคโอ นี่นะครับเรียบร้อยแล้วสำหรับบ้านของโอ ไปบ๊ายบายโอภารกิจต่อไปก็จะได้ทำความสะอาดบ้านให้กับกบเน่าอีกหนึ่งตัวนะครับผม นี่ <laughs> กลิ่นมาเลยกลิ่นดีมากปึ๊บโอ้โห กูจะอ้วกไอ้ตือ <laughs> ตือ กลิ่นดีมากเลยเนี่ยหนักกว่าไอโออีกอุ้ยออกมาก่อนเลยอุ้ยแต่ถ้วยมันสะอาดเว้ยเฮ้ยฉลาดเนี่ยเราเนี่ยอึข้างนอกเข้ามานอนข้างในเมื่อวานก็เพิ่งทำความสะอาดไปวันนี้มันเอาอีกแล้ว หอมฉุยเลยอุ้ยนี่เทลงมาแล้วเทลงมาแล้ว ควรถ่ายลงดีไหมเนี่ยเฮ้ยเอาไหมคลิปนี้เนี่ย เฮ้ยอ่ะทำความสะอาดกันไปนะครับนี่สำหรับบ้านเจ้าตือนะครับผมก็คือบ้านของเจ้าเอ๋นั่นเองเนาะเจ้าเอ๋ตุยไปแล้วเราก็เลยให้เจ้าตือเข้ามาอยู่แทนนะครับคือการทำความสะอาดกบเนี่ยเรากำหนดตายตัวไม่ได้นะเพื่อนๆทุกวันนะครับเราต้องเช็คเช้าเย็นเช้าเย็นเนาะเผื่อว่าเขาจะอึจะฉี่อะไรเงี้ยเราก็ต้องทำความสะอาดเปลี่ยนน้ำให้เขานะครับผมเพราะว่าพวกอึกบนะครับผมถ้ามันหมักหมมมากเกินไปนะครับ 1-2 วันเนี่ยอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคและแบคทีเรียได้นะครับก็อาจจะทำให้น้องกบของเรานี่ป่วยได้ ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนี่เจ้าตือมาแล้วทำความสะอาดให้เสร็จแล้วนะตือต่อไปก็ทำความสะอาดตือต่อเลยละกัน เฮ้ยดูหน้าตามันเฮ้ยทำไมตานายเป็นอย่างนั้นอะโตมาจะเป็นเหมือนตาโอไหมเนี่ยฮะสายตาพิฆาตเนี่ย ไม่ตือนี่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 โอ้โหดื้อมากเลย <laughs> ไส้ไม่ไหลแล้วเหรอฮะเจ้าตือไส้ไหลไส้ไม่ไหลแล้วเหรอวันเนี้ยอุ้ยมีแผลด้วยนะครับข้างหน้านะครับผมมีแผลตัวนี้เกิดจากความดื้อนะครับ ดื้อกระโดดชนกล่องนั่นเองไม่เกี่ยวกับว่ากล่องมันจะเล็กจะใหญ่นะครับแต่ว่ากบเนี่ยมันจะคึก กลางคืนมาฝนตกกบจะคึกนะครับก็จะชอบกระโดดชนนั่นเองมันก็เลยได้ฉายาว่ากบบลูฟอกนะครับบลูหมายถึงวัวนั่นเอง อุ้ยอุ้ยตือตืออุ้ยทำไมพุงในป่องอย่างนั้นนะตือ ทำความสะอาดให้แป๊บเดียวเองโกรธช่างงั้นมันโกรธนะครับทุกคนตอนนี้นะ มันก็เลยพองตัวทำตัวใหญ่ๆนะครับแล้วก็ขู่เราด้วยดูดิมันทำให้เรากลัว <laughs> ระวังพุงแตกนะลูกพี่นะโอ้เยี่ยวด้วยดิโอ้เยี่ยวด้วยเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยใจเย็นโอ้ยทั้งดีทั้งเยี่ยวใจเย็นนี่ถ่ายคลิปแป๊บเดียวเองเราทำความสะอาดให้นายเนี่ยอุ้ยใจเย็นตื้อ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 อุ้ยดื้อมากเลยเนี่ย <laughs> ระวังไส้ไหลอีกนะลูกพี่นะ นี่นะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยพอลงไปได้นะเดี๋ยวมันจะทำพุงแฟบลงเห็นไหมเห็นไหมเริ่มแฟบแล้วเริ่มแฟบแล้ว <laughs> โอ้ยตือเอ้ยเดี๋ยวเติมน้ำในถ้วยเสร็จเดี๋ยวไปกวนเจ้าตือหน่อยดีกว่านะ ใช่ไหมตือเอาไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> มานี่มานี่มาเข้าบ้านเข้าบ้านมา อุ้ยเนี่ยดื้อมากเลยเราเนี่ย ก็เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการทำความสะอาดบ้านให้กับเจ้าตือนี่นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับไว้จะมาล้างขี้กบให้ดูบ่อยๆแล้วกันนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ